สวัสดีค่ะ มีพัสดุมาส่ง น่าจะเป็นของเล่น เดี๋ยวเราลองเอาไปให้น้องพิชาดู พิชา
อะไร
อยู่ไหน
เอ๋
มีพัสดุมาส่ง
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
<laughs> อ่า
อะไรอ่ะ
มาล้อมวงล้อมวงนั่งนั่ง
เอ้ยเห็นแล้วนะเหมือนไม้เลยเอาไม้มาให้หนูเหรอ
เออ
เอาไม้เหรอ
อ้าว
อ๋อ
อะไรกันเดี๋ยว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 โอ้โห เฮ้ย มา
วันนี้เข้าเลยเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวมันเป็นอะไรอ่ะ
ดูข้างหลังดิเพราะหมีภูอ่ะหมีภูอ้วน
อะไรเนี่ย
มาก็ใส่เกลือ
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
อาลูวันนี้ค่ะ
เต็นท์หรือเปล่า
มันอาจจะเป็นอ๋อเราเคยเห็นในรีวิวช่องอื่นอ่ะเขาจะมีอันนี้นะแล้วให้เทบอลใส่อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
แข่งกันไหม
อันนั้นหน้าตาแบบว่าลุ้นมาก
ไป ฉันไม่
โอเค
แก้ได้
อ่ะ น้องพิชาลองแกะ แกะดีๆ แกะดีๆ
นี่
อ่ะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเทปเทปเทปก่อน
พิชาบอกเพื่อนๆก่อนเพื่อน พิชาบอกเพื่อนๆก่อนว่าติดตามกัน
เทป ด้วยติดตามกันด้วยนะคะ
อ่า เดี๋ยวน้องพิชาจะเป็นคนแกะให้ดูนะคะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ว่ามันคืออะไรนี้กล่องหมีภู
มีบอลให้เสริมเลย
เฮ้ย
บอลจิ๋ว
บอล
หนักมากเลยค่ะ
อ่ะ
ช่วยหน่อยแม่ โอ้ thank you เพราะ
โอ้ นี่มันคืออะไร
พอนี่เราแกะบอลกัน
เฮ้ยน่าจะเป็นเต็นท์หรือเปล่า
ไม่ใช่เต็น
แม่เรียกว่าผักก็นกสิ
เป็นบ้านบอล
จริงเหรอ
นี่เป็นตัว
ตูด ว้าว ว้า
ไหนเราเรามาแกะกันดู
ว
เพื่อนๆนะคะเรามาดูกันว่าคืออะไร
มาช่วยกันแกะ
แม่ ขาหนูแกะให้ไหมคะ
อ่ะ ลองดู
นี่ไงได้แล้วพร้อม นี่นะคะท่านผู้ชม
ว้าว
เดี๋ยวเราต้องการออกมา
โอ้โห
เก่งมากค่ะหนูรีบใช้ชีเลยค่ะ โอ้โห เต็มซัน
เก่งมากค่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายมาก
อะไรอ่ะ อะไรอะคะใส่
อ่ะ ค่อยๆขี้นะคะ ค่อยๆขี้คลาย ขี้คลายออกมานะคะ อ่า
ไม่รู้ล่ะโอ๊ย
น้องพร้อมช่วยด้วยค่ะ เดี๋ยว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 นะคะ เดี๋ยวนะคะ มันใหญ่เหลือเกิน มันคือกระโจมเต็นท์เด็กเนี่ยแหละค่ะ บ้านหมีภู อ่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เหตุการณ์มันกำลังจะชุลมุนกันไปใหญ่แล้วนะคะน้องๆ เดี๋ยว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 
นี่ได้แล้ว
มันเป็นลัก
นี่
มันเป็นลักษณะยังไง
กลับด้านแม่นี่
อุ้ย โอ้
บอลบอลบอล
บ้านบอลเหรอ
ใช่ เอาบอลใส่
โอ้ ไปเอามา ไปเอามา ไปเอามาบอล
ไปเอาบอลเอาบอลบอล
มา น้องพร้อมไปช่วยกันมา
เก็บไป นี่ได้เก็บลูกแล้วสอง
จริงๆเหรอ ที่สำเร็จแล้วมันคืออย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่ เห็นในการ์ตูนจริง
จริงเหรอ แล้วข้างนู้นมันเป็นหน้ายังไงอะ อ่ะ
ไปดูกัน เฮ้ย
เดี๋ยวนะคะ มันยังเอาออกไม่หมด ไหน เฮ้ย มันมีหน้าต่างหรือเปล่า
เอ้ยอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยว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  ใจเย็นนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย ไม่น่าจะใช่
น่าจะใช่แล้ว ใช่แล้ว
เดี๋ยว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 
เอามาตรงนี้ตรงนี้
เราถูกหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะน้องๆแม่ทิพย์ก็
ถ้าท่านถ้าท่านไหนเคยเล่นนะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วย
มือใหม่หัดขับ พวกเธอยังไม่เสร็จดี นะคะ แม่ว่ามันเหมือนมันจะมีอีกช่องหนึ่งนะ
คุณแม่ค่ะ มันมีอีกช่องนึงค่ะ
ไหน เออ เฮ้ย จริงๆ
อีกอ่ะ
เดี๋ยว ค่อยๆวายวายวายเดี๋ยว
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เลยอ่ะ
ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเราออกมาก่อน ออกมาก่อน เดี๋ยวออกมาก่อนนะก่อนนะคะ เอา อ๋อ
เฮ้ยแม่คุณแม่มันปิดประตูได้ด้วย
สรุปว่ามันคือสองอันนะคะ น้องๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ว้าวแมนว้าว
อ่ะ มันถ้าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า เอ้ย เดี๋ยว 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 เออ
เออ
มันลักษณะภาพเป็นท่อนไม้ เฮ้ย นี่ แอนแอ
คนรถบัสเลยอ่ะ
น สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็มีหน้าต่าง อย่างนี้น่าจะถูกต้องแล้ว น้องพิชา น่ะ ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาเล่นสีกันไหมคะ
โอเค
เล่นสีก่อนนะ วู้
ไหนก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้าง
ไม่มี
จริงเหรอ
ใช่
เอ้ยมันมีเทปกาวเอาไว้ติดด้วยนะว่าอะไรนะ
แม่ปิดให้หน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีคอยไว้ดึงได้ด้วยอ่ะ
ค่ะ
น่ะ เอาอันนั้นมือรับอะไรวะนะ
อาจารย์ อาจารย์
เอ้ ย มาออกออกมานี่ก่อนลองให้น้องๆคนอื่นได้ดูกันว่าลักษณะภายใน ที่สำเร็จรูปแล้วมันเป็นแบบไหน
เฮ้ยมันเหมือนต้นไม้ตั้งขึ้นน่ะ
ใช่แล้ว อันนี้นะคะน้องๆ เป็นภาพ ถ้าเราประกอบบ้านหลังนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านของพี่หมีภู โอเค เป็นแบบนี้ อ่า เด็กๆเข้าไปในบ้านค่ะ
แม่
โอเค
หนูอยากตั้งขึ้นน่ะ
อ่ะ ตั้งขึ้นไม่ไม่ได้ ตั้งขึ้นไม่ได้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดแล้วผิดแล้ว โอเค อ่ะเด็กๆเข้าไปในบ้านกันเลย
นี่นะ
อ่ะ เอาลูกบอลมา ลองบอกซิว่ามีสีอะไรบ้าง เป็นภาษาอังกฤษ มา
Yellow สีเหลือง
อ่ะ โอเค น้องพร้อมแล้วคะ
Blue สีน้ำเงิน
น้องพร้อมแล้วคะ น้องพร้อมพูดมั้งค่ะ
Green สีเขียว Orange สีส้ม
โอ้โห เสียงดังจังล่ะ น้องพร้อม มีสีอะไรบ้าง
Pink สีชมพู หมดแล้วค่ะ
เขา กลับบ้านก่อน
เฮ้ยบอลบอล
เข้าบ้านก่อน <laughs> น้องพร้อมบอก มันมีหน้าต่างน้องพร้อม ลองเปิดหน้าต่างเหรอ เปิดให้เพื่อนๆดูหน้าต่าง โอ้ โอเค ความสูงของเต็นท์ก็เท่าๆกับน้องพร้อมนี่เลย <laughs> น้องพร้อมดีใจใหญ่นะคะ เอาละ เอาละ กำลังจะขนของเล่นเข้าเต็นท์แล้วค่ะ โอเค อ้าว
ว้าว
สนุกสนานใหญ่ ไม่สนใจใครแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้โห น้องพิชาลาเพื่อนๆก่อน ว่าวันนี้เราขอตัวไปเล่นของเล่นชิ้นใหม่ของเรากัน
บ๊ายบาย
อ่ะ
อย่าลืมดูช่องน้องวิชาคิดทีวีนะ
ฟิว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 
น้องวิชาตื่นเต้นมากเลย ได้ขี่จักรยานเป็นด้วย แถมยังได้เต็นด้วยนะคะ บ๊ายบาย พร้อมอย่าพิงเยอะ
บ๊ายบาย
ไม่บีบ
โบ